อ่ะโล่เขาหายแล้วนะระบำเข้าไม่ได้ครับดูครับบึ้บมาติดหลบหลีกครับ สะท้อนก็ติดหลบหลีกครับ สไตล์ข้างมาปึ๊บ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 บึ้มมาจังหวะนี้แล้วก็ควงมาริเวไซโคนดูนะเลือดผมไม่ค่อยลดเท่าไหร่นะเพราะว่าเลือดด้วงผมเยอะจะจัดเพราะว่ามีหมาเฝ้าบ้านแมนปั๊บอยู่ข้างหน้าตอนแรกแล้วระบำข้าไม่น่าดูจังหวะนี้ครับบึ้บมาติดหลบหลีกครับ ติดหลบหลีกครับ สไตล์ข้างมาอีกครับปึ๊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 บตึ้มมาแล้วก็ควงมาริเวไซโคนบึ้บมาอ่ะเลือดผมยังไม่หมด แล้วก็ ติดหลบหลีกครับระบำข้าไม่น่าสูญขึ้นกันไปบ้าไปติดหลบหลีกครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับไมโกพลาสมาประกายแสง NuTTy นะเออเราอยู่ใน ไอ ดี พี่บัตนะครับซึ่งวันนี้เองครับ present ของเราฮะขึ้น สองพันแปดร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมจะพาทุกท่านไปดูไฮไลท์ของวันนี้ซึ่งบอกเลยว่าตึงจัดๆครับจะตึงยังไงนั้นไปรับชมกันเลยครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคไปลุยกันครับนี่ครับเป็นคอเกริวนะ เนี่ยเจอคุณ โบจูเนี่ยโบจู B O R จูโบลาจูเนี่ยโบลาจูนะฮะ ดูทีมดีๆนะฮะดูทีมดีๆผมมีหมาเฝ้าบ้านแมนฟูบุกิ เกริวขอเกริวนะฮะแล้วก็มีอะตอมิกด้วงแล้วก็จักรพรรดิเด็กครับส่วนฝั่งตรงข้ามครับเป็นเกวินเกริวทัซึมากิแล้วก็ปู่ซิลแฟงครับอันนี้ตัวทีเด็ดของฝั่งตรงข้ามนะครับจักรพรรดิเด็กแล้วก็อะตอมิก เช่นกันนะครับไปชมฝ่ายสีแดงกันนะครับโอเคเปิดมาถึงครับผมแบนคิงเขาแบนกระบองครับเพราะฉะนั้นเกริวกับอะตอมหลุด นี่ฮะผมก็เลยเลือกปู่ซิลแฟงด้วงแล้วก็หมาเฝ้าบ้านแมนมาเขาเลือกที่จะแบนปู่ซิลแฟงนะแต่ผม เลือกที่จะแบนด้วงเข้าไปนะครับผมก็เลือกแบนโบลอสเขาก็แบนโบลอสนะครับโอเคมันก็จะได้มาครอบนี้นั่นเองก็เลือกเกริวกับอะตอมเป็นตัวสุดท้ายทั้งสองคนนะครับก็จัดทีมอย่างนี้ฮะเอาหมาเฝ้าบ้านแมน buff เอช พี ให้ด้วงด้วงจะได้ มี เอช พี เยอะๆอ่ะไปรับชมกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่ะจะบอกผมไม่ได้แล้วครับว่าผมเปิดเปิดก่อนถึงชนะนะครับนี่ครับฝั่งฝั่งตรงข้ามเปิดก่อนนะครับแล้วอะตอมิกผมติดโล่ก่อนด้วยนะฮะแล้วฟาดฟันย่อยยับในหมัดเดียวไปข้างบนอีกครับด้วงผมลดเลือดขึ้นไปครับนี่จะได้เห็นการที่เอาด้วงปะทะปู่ซิลเวอร์แฟงนะว่าจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยผมย่อยยับในหมัดเดียวคืนกลับไปครับแล้วโชคดีที่ผมฟันข้างบนแล้วติดโล่เช่นกันครับแต่ด้วงผมยังไม่ติดโล่นะสังเกตดีๆด้วงผมยังไม่ติดโล่นะโอเคชิบะไล่ตีไปสองทีให้วิลเรื่องทีมกันมาแล้วเกวินไล่เตะขึ้นกลับมาแล้วฝั่งตรงข้ามเขามีเกวินครับ ปัญหาเลยครับเกวินเนี่ยตัวปัญหาตัวปัญหาสำหรับ turn แรกๆนะครับ skill ผมไม่ได้ออกไงคือ super telekinetic ไปครับจังหวะนี้กระหน่ำแดงทั้งสองฝั่งนะชิบะไล่ตีปู่ซิลเวอร์แฟงไปสองทีครับจะสังเกตได้ว่า เขาจักรพรรดิเด็กเขายังไม่ติดโล่นะเออมาครับจังหวะนี้ปู่ซิลเวอร์แฟงครับโอ้โหนี่ฮะ หมัดเหล็กวายุไซเอ้ยไม่ใช่สายหมัดสายน้ำทะเลหินแล้วหมัดเหล็กวายุไซโคนะดูเลือดฝั่งผมเนี่ยไปหมดครับติดโล่กันหมดครับยกเว้นอะตอมิกนะอะตอมิกนี่แข็งแกร่งจัดๆใน meta นี้ฮะ meta ของเกริวกันชุบฮะเอาเรื่องฮะแล้วมีสะท้อนคืนกลับไปครับ อ่ะโลหายโลหายโลหายแล้วจังหวะนี้ครับใบพลังงานกันไป การที่เอาหมาเฝ้าบ้านแมนข้อดีของมันก็คือมันเข้ากับคอเก เกไอเกริวได้นะครับแล้วก็ เพิ่มพลังงานให้ตัวเองเพิ่มลูกไฟให้ตัวเองบล็อกบล็อกพลังงานอีกฝ่ายหนึ่งเห็นไหมฮะอีกฝ่ายหนึ่งไม่มีลูกไฟใช้ละผมระบังข้ามไม่น่าใส่เกวินนะครับให้ติดโล่อีกรอบหนึ่งแล้วนี่ฮะลูกเตะวิรุสลาตันปัญหาเลยครับ ปัญหาเกิดครับ อะตอมิกผมติด stun ครับ เออนี่เลย แล้วดู turn ต่อๆไปครับ นี่เพิ่ง turn แรกนะนี่เพิ่ง turn แรกนะ แล้วก็นี่ฮะโชคดีที่จักรพรรดิเด็กเขาไม่มีลูกไฟใช้ครับไม่งั้นเขาชิบะบอมมานี่ผมจะชิบหายกว่านี้เยอะเลยครับระบำข้าไม่น่าสูญขึ้นกลับไปครับติดโล่กันไปบ้าไปแล้วผมยังมีพลังงานใช้ใช่ไหมผมก็ได้ได้ชิบะบอมคืนกลับไปครับบึ้มไปจังหวะนี้ครับ นี่ฮะติดโล่กันไปแต่ปู่ซิลเวอร์แฟงฮะไม่ติดโล่ครับโอ้โหรู้สึกจะติดหลบหลีกนะแล้วเกมนี้ปู่ซิลเวอร์แฟงฝั่งตรงข้ามคือติดหลบหลีกบ่อยจัดจัดยันสิบตารอดูเลยครับ แล้วนี่ฮะทัศมากิเลยต้องตีธรรมดามามันไม่มีลูกไฟใช้ครับชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองทีกันไป เอาละครับจังหวะนี้ฟูบุกิผมก็มีลูกไฟใช้ครับปาดไปจังหวะนี้ปู่ซิลเวอร์แฟงทำติดโล่ได้เป็นที่เรียบร้อยครับสวยงามจัดๆครับเออแล้วพอเข้าสู่ turn ที่สองครับแน่นอนครับอะตอมิกเขาต้องฟาดฟันย่อยยับในหมัดเดียวมาที่อะตอมฝั่งผมแน่นอนแต่ครับแต่ดวงดีจัดๆครับอะตอมผมไม่ติดโล่ครับ อะตอมผมไม่ติดโล่แต่ติด stun อยู่นะ อะตอมผมไม่ติดโล่อันอันนี้มีผลแน่นอนเพราะว่าการที่ไม่ย่อท้อมันมันไม่ถูกลดไปจากการโจมตีของอะตอมมันทำให้ ไม่ย่อท้อของอะตอมผมยังมียังมีเยอะกว่าเขานะครับแล้วเนี่ยโล่เขาหายใช่ไหม แล้วปู่ซิลเวอร์แฟงมาแล้วครับจังหวะนี้ปึ้มมาปึ้มมาแต่จังหวะนี้อะตอมผมรับแรงกระแทกไม่ไหวต้องติดโล่กันไปแต่ด้วงผมด้วงผมก็ติดโล่เออเนี่ยติดโล่สามตัวแล้วตัวผมหายไปสองตัวแล้ว จังหวะนี้ดูผมจะเสียเปรียบนะครับดูผมจะเสียเปรียบจัดๆครับระบำข้าไม่น่าสูญขึ้นกันไปว่าไปจังหวะนี้ติดโล่กันไปชิบะไล่ตีหนึ่งที สองที นั่นแหละฮะ เอาเรื่องฮะเอาเรื่องผมบอกเลยว่าเอาเรื่องนะฮะแล้วก็โล่หายโล่หายโล่หายมาจังหวะนี้ครับแล้วก็เกวินครับได้ stun อีกแล้วนี่ฮะผมถึงได้บอกเกวินนี่ป่วนจัดๆครับ stun จักรพรรดิเด็กกับเกริวฝั่งผมนะติด stun กันไปครับระบำข้าไม่น่าสวนขึ้นกลับไปครับอ่าอันนี้คือข้อที่ดีของการที่ด้วงได้เปิดก่อนนั่นเองฮะชิบะบอมมาจังหวะนี้ก็ ด้วงผมยังไม่ติดโล่นะเออด้วงผมยังไม่ติดโล่นี่คือข้อดีครับด้วงทำสะท้อนเรื่อยๆนะสะท้อนเรื่อยๆพร้อมกับระบำความพินาศส่วนขึ้นกลับไปบ้าไปจังหวะนี้จักรพรรดิเด็กยังติดโล่อยู่แล้วเขาติดสะท้อนเห็นไหมฮะแต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยติดโล่เท่าไหร่นะเออ ด้วงสะท้อนยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับแต่โชคดีที่อะตอมิกเขาอะไม่ได้ฟันที่ด้วงผมมาก่อนหน้านั้นคือถ้าเกิดฟันมาแล้วด้วงผมเลือดเลือดเหลือครึ่งเดียวอะ สะท้อนกับการไล่ ulti ของด้วงจะจะน้อยจัดๆเลยฮะจะเบามากเบามากๆนี่ฮะย่อยยับในหมัดเดียวนะใน turn ที่สามนี่ฮะ จักรพรรดิเด็กผมไปหวันนะเออแล้วจังหวะนี้อะตอมิกผมครับต้องฟันไปที่อะตอมิกจริงๆต้องให้เขาติดโล่อีกทีหนึ่งปึ๊บทัซึมากิไปหวันครับอะตอมติดโล่แล้วก็ลบไม่ย่อท้อออกด้วย แล้วก็โชคดีครับที่ทัซึมากิตายผมก็เลยสุ่มไปโจมตีตรงกลางครับว่าเหลือแค่เกริวตัวเดียวนะครับที่อยู่ข้างหน้า ไปครับจังหวะนี้ขึ้นซูเปอร์มาแล้วก็เกริวผมไปหวานเลยนะเหลือแค่สองตัวครับจังหวะนี้สไตล์ข้างมาครับแล้วดูสไตล์ข้างของปู่ซิลเวอร์แฟงนะปึ้มมาแล้วก็ควงมาเลยเว้ยไซโคนจังหวะนี้ครับบึ้มมาด้วงผมติดโล่ผมคิดในใจแล้วเชี่ยแพ้แน่เลยแพ้แน่นอนแพ้แน่นอนจังหวะนี้สะท้อนขึ้นกลับไปจักรพรรดิเด็กไปหวันนะเออมันคือเรื่องที่ดีนะมันคือเรื่องที่ดีนะชิบะไล่ตีหนึ่งทีสองทีเอาเรื่องฮะเหมือนไม่ใช่ real time เลยเนาะเหมือนไม่ใช่ real time เลยเหมือนเป็นการแข่งจริงๆอ่ะเออ ถ้าใครสังเกตดูดีๆคือพอมันไม่มีคิงไม่มีกระบองตัว damage แบบจ๋าๆในใน real time นะครับ คอปที่ไม่มีคิงไม่มีกระบองเนี่ยมันเหมือนต่อสู้ในลานประลองเลยเออย่อยยับในหมัดเดียวไปจังหวะนี้ครับเกริวไปหวันแล้วย่อยยับในหมัดเดียวไปหาอะตอมอะตอมไปหวันอ้าวกลายเป็นผมได้เปรียบซะงั้นเพราะว่าโล่อะตอมเขาหมดก่อนครับเออจังหวะนี้ครับใน turn ที่สี่นี้ฮะ แล้วคิดดูนี่เพิ่ง turn ที่สี่ใช่ไหมอย่างที่ผมบอกมันสิบตารอดูครับ ด้วงปะทะปู่ซิลเวอร์แฟงอีกหกตาที่เหลือครับติดโล่กันไปครับจังหวะนี้แล้วมาแล้วครับสไตล์ข้างก็ติดโล่ครับ ดูกันยาวๆครับดูกันยาวๆจังหวะนี้ปึ๊บมา แล้วควบมาเลยไว้ไซโคนติดโล่รอดูหลบหลีกของปู่ซิลเวอร์แฟงเลยครับตอนนี้ก็ยังมีโล่อยู่นะระบำข้ามินาศโล่ผมหายก่อนบึ้บมา บึ้บมา บึ้บมาเสร็จโล่ผมหายโล่ผมหายเสร็จโดนสไตล์ข้างครับ มาใส่น้ำทะเลหินโบกมาจังหวะนี้ แล้วก็ควงมาเลยเวไซโคนมาอีกเลือดสังเกตเลือดครับเลือดด้วงนี่คือแบบไม่ลดเลยนะอันนี้ผมใช้ไม่ได้ใช้ rune เลือดด้วยนะใช้ rune อัตรา critical <laughs> ระบำข้างหน้าสูงขึ้นไปก็ยังติดโล่อยู่เมื่อไหร่โล่จะหายสักทีผมคิดในใจ โอ้โหโดน strike ข้างไปอีกจังหวะนี้ครับแล้วควงมาเลยเวไซโคนมาอีกโล่เขายังไม่หายนะโล่เขาอยู่นานจัดๆเลยเพราะว่าปู่ซิลเวอร์แฟงนี่ ไม่ติดโล่ เยอะที่สุดแล้วในทีมฝั่งนู้นนะเออยังติดโล่อยู่นะ มาครับ turn turn ที่แปดแล้วนะ <laughs> turn ที่แปดแล้วนะโล่เขาต้องหายแล้วโล่เขาต้องหายแล้วแต่ว่าประเด็นคือ โล่เขายังไม่หายเนี่ยดิ turn ที่แปดแล้วอะคิดดูถ้าเกิดเขามีโล่อีกอันหนึ่งคือสิบตาแน่นอนอ่ะโล่เขาหายแล้วนะระบำเขาไม่น่าครับดูครับบึ้บมาติดหลบหลีกครับ สะท้อนก็ติดหลบหลีกครับ สไตล์ข้างมาปึ๊บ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 บึ้มมาจังหวะนี้แล้วก็ควงมาเลเวไซโคนดูนะเลือดผมไม่ค่อยลดเท่าไหร่นะเพราะว่าเลือดด้วงผมเยอะจะจัดเพราะว่ามีหมาเฝ้าบ้านแมน buff อยู่ข้างหน้าตอนแรกแล้วระบำข้าไม่น่าดูจังหวะนี้ครับบึ้บมาติดหลบหลีกครับ ติดหลบหลีกครับ สไตล์ข้างมาอีกครับปึ๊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 บตึ้มมาแล้วก็ควงมาเลเวไซโคนบึ้บมาอ่ะเลือดผมยังไม่หมด แล้วก็ ติดหลบหลีกครับระบำข้าไม่น่าสูงขึ้นกันไปบ้าไปติดหลบหลีกครับ ติดหลบหลีกครับแต่ชนะครับเพราะสิบตาแล้วฝ่ายสีแดงเขาจบฝ่ายสีแดงไม่ได้แล้วเขาเปิดก่อนผมเป็นฝ่ายชนะครับแล้วก็ตอนนั้นขึ้นขึ้น สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง แล้วก็ชนะอีกสี่ตาแล้วก็เป็น แต้ม สองพันแปดร้อย ในที่สุดครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะกดรบกวนกดไลค์นะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับผม